กูน่ะเบื่อมันอีหลีเด้มึง มันดูแลดีก็จริง แต่ว่ามึงเข้าใจบ่ว่ามันน่ะโคตรจืดชืดเลย กูอะต้องการคนที่มันตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจเว้ย เดี๋ยวก่อน ชื่อหยังอะ เป็นคนบ้านอื่นบ่ คือบ่เคยเห็นมาก่อนเลย
ผมชื่อเว่ครับ เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ แต่บ่ค่อยได้ออกมากินนำบ้าน
อันนี้คือยูเวเด้อเป็นญาติบีม พอดีว่าเวมาเฮ็ดธุระแถวเนี่ย
ตามสบายกันเลยเด้อญาติบีมกันซ้ำญาติบอมมาละ
จักญาติแท้ญาติเทียมบ่จัก เฮ้ยสิมาเล่นจ้ำจี้อยู่นี่ก็บ่ฮู้
แม่ บีมฮู้เด้อว่าแม่บ่มักบีม สิเว้าหยังอะก็ให้เกียรติกันแหน่เด้อ
เอ้าแม่ คือได้มาล้างจาน เดี๋ยวบอมล้างเอง แม่ไปนั่งพักคุณไป
มึงเบิ่งคุณนายมึงดู
กระบีมเขาเพิ่งไปเฮ็ดเล็บมาสิไม่ล้างจังไดบอมล้างอะถือแล้วนะ แม่ไปนั่งพักคุณ กาแฟหอมๆมาแล้วครับ
หืม กาแฟหยังอะ คือหอมดีแท้
กาแฟมังกรดำคอฟฟี่นะกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเลยเด้ซอยบำรุงกระดูกและข้อป้องกันโรคกระดูกพรุนแถมมีวิตามินดี3พร้อม ซอยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนำและที่สำคัญบ่มีน้ำตาลบ่มีไขมันบ่มีคอเลสเตอรอลกินแล้วบ่อ้วนแน่นอน
อืม มันดีปานนั้นเลยติ เดี๋ยวลองซิมกันเด้อ หืม หอมกลมกล่อมรสชาติก็แซ่บดีนะ
บอกมาแล้วบีมต้องมักเดี๋ยวบอมสิซื้อมาเก็บไว้หลายๆเลยเด้อ
ขอบคุณเด้อ
ครับอีหยังที่เฮ็ดให้บีมมักแล้วก็เฮ็ดให้บีมมีความสุขอ่ะบอมก็พร้อมสิเฮ็ดซุอย่างนั่นแหละ เดี๋ยวบอมไปตากผ้าก่อนเด้อเครื่องน่าสิปั่นแล้วแล้ว
อืม กูน่ะเบื่อมันอีหลีเด้มึง โอ้ย มันดูแลดีก็จริง แต่ว่ามึงเข้าใจบ่ว่ามันน่ะโคตรจืดชืดเลย บางเทื่อก็คือคนโง่นี่ล่ะ กูอะต้องการคนที่มันตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจเว้ย เดี๋ยวก่อน
มีหยังบ่ครับ
ชื่อหยังอะ เป็นคนบ้านอื่นบ่ คือบ่เคยเห็นมาก่อนเลย
อ๋อ ผมชื่อเว่ครับ เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ แต่บ่ค่อยได้ออกมากินนำบ้าน
อ๋อ เฮาชื่อบีมเด้อ เฮาแลก LINE กันไว้บ่ เพื่อสิได้ไปกินกันน่ะ
เอ้าแม่ เป็นหยังคือสีเครียดๆแท้
บอม แม่ขอเว้าตรงๆ มึงสิทนอยู่กับผู้หญิงแบบเนี่ยไปอีกโดนปานใด ผู้หญิงที่บ่เฮ็ดเวียก เอาแต่แต่งโตวเวียกบ่งานการบ่สร้าง กินกินนอนนอนอยู่แบบเนี่ย แม่ว่าเลิกกับมันซะ
เอาแม่คือเว้าแบบนี้ บีมเขาก็อยู่ของเขาดีๆบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนเด้ล่ะถ้าแม่สิมาเว้าแบบเนี้ยมันก็บ่แม่นเด้แล้วอีกอย่างผมก็เต็มใจเฮ็ดซุอย่างเพื่อบีมพร้อม
บอม ฟังแม่เด้อ แม่บ่เห็นว่ามันสิสนใจอีหยังมึงเลย แม่เห็นแต่มันเฮ็ดหน้าเหม็นเบื่อใส่มึง ทั้งๆที่มึงเนี่ยเฮ็ดดีกับมันขนาดนี้ แม่ก็บ่เห็นว่ามันสิตอบแทนอีหยังมึงเลยจังเสียมันบ่ฮักมึงดอก
ผมว่าแม่อย่ามายุให้ซุมผมเลิกกันเลยดีกว่า ที่ผมเฮ็ดซุอย่างเพื่อบีมนี่ก็เพราะผมฮักบีม ผมบ่ได้หวังอีหยังตอบแทนกลับคืนมาเลย ก็เพราะว่าผมฮักเขา ถ้าบีมบ่ได้ฮักผมนะ เขาก็คงบ่อยู่นำผมจนฮอดซุมื้อนี้ดอก
บอม แม่นอีหยังบังตามึง แม่บอกแม่เตือนอีหยังมึงก็บ่ฟัง จักมือหนึ่งเด้อน้ำตามึงสิเซ็ดหัวเข่าที่แม่บอกเนี่ยเพ่อแม่เป็นห่วง แม่หวังดี
หวังดี หวังดีหรือแม่อคติเขากันแน่ ผมว่าแม่น่ะอคติบีมเขามากกว่า
บักบอม บอม
เออ ไผอะบีม
เออ อันนี้คือยูเวเดอร์เป็นญาติบีม พอดีว่าเวมาเฮ็ดธุระแถวเนี่ยบีมก็เลยพาแวะมาเล่นบ้านก่อน
นี่ครับ
เออ แล้วว่าแต่บอมกับแม่บ่พากันไปเฮ็ดธุระในเมืองติ
อ๋อ จักหน่อยนี่ล่ะ ตามสบายกันเลยเด้อญาติบีมกันซ้ำญาติบอมมาละ
จักญาติแท้ญาติเทียมบ่จัก เฮ้ยสิมาเล่นจำจี้อยู่นี่ก็บ่ฮู้
แม่
แม่ บีมฮู้เด้อว่าแม่บ่มักบีม แต่บ่เห็นจะต้องเว้าแบบนี้เลยอะสิเว้าหยังอะก็ให้เกียรติกันแหน่เด้อ
เออ อย่าไปถือสาแม่เลยเด้อบีม แม่เราก็บอกไปแบบบ่คิดนะ
บักบอม
เออข้าสั่นเดี๋ยว บอกไปธุระก่อนเด้อ ไปแม่เร็วๆมีสาย
อย่าพากันขับรถเร็วเด้อล่ะ
ครับ
ตอนเนี้ย ก็เหลือแค่เฮาสองคนแล้ว
แบบนี้ ก็แสดงว่าทางสะดวกแล้วแม่นบ่
นี่ครับกาแฟมังกรดำคอฟฟี่มาแล้ว
ขอบคุณเด้อ
หอมหอมเลย
อืม
สวัสดีครับ
เว้
อืม กินนี่ยังอ่ะคือหอมคักแท้
อ๋อ กินนี่หรือเปล่า กาแฟมังกรดำคอฟฟี่ทั้งหอมทั้งแซ่บเลยเด้
อืม อืมหอมอีหลีอะหอมบักคักเลย หอมจน ผมอยากกินนำเลยอะ
อยากกินบ่ เออบอม ซอยไปส่งกาแฟมาให้เวแหน่ได้บ่อะ เออ แล้วก็ฝากเอากาแฟห่อใหม่มานำเด้อพอดีว่าจะเอาไว้ให้เวไปกินน่ะ
อืมได้ถ้าจะเข้าได้ครับ นี่ครับ อันนี้ซองกาแฟเด้อ
อันนี้ ลองชิมเบิงรับรองได้ว่าเวติดใจแน่นอน แล้วก็นี่กาแฟเอาไว้ไปกินที่บ้านเด้อบีมให้
หืมแซ่บบักคักเลยอะ รสชาติกลมกล่อมแถมยังหอมอีกต่างหาก
มักบอ
มาครับ
ว่าแล้วบิวว่าแล้วว่าเวต้องมักเนี่ยกาแฟมังกรดำคอฟฟี่โตเนี่ยบ่ได้มีดีแค่รสชาติแซ่บเด้แต่ยังดีต่อสุขภาพอีกเวเห็นบ่ล่ะบีมาร่างกายแข็งแรงแล้วก็บ่ป่วยเลย แล้วก็กาแฟตัวเนี่ยบ่ได้เฮ็ดให้อ้วนนำเด้เพราะว่าบ่มีไขมันบ่มีน้ำตาลแล้วก็บ่มีคอเลสเตอรอล
เออ ขอบคุณเด้อ
เออ เดี๋ยวบอมไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
ขับรถดีๆเด้อ
ครับน้องใบอ้ายก็คิดฮอดน้องใบคือกัน เออเอาเป็นว่า เดี๋ยวมื้ออื่นอ้ายไปหาเด้อ ครับ
คุยกับไผอ่ะ
อ๋อ คุยกับน้องอะ
คิดว่าบีมจะเชื่อติ อีนั่นกับบีมไผงามกว่ากัน
เออ ก็ต้องเป็นน้องบีมอยู่แล้ว ในบรรดาผู้หญิงอะ บ่มีผู้ใดสู้บีมได้เลยจักคนเด้
ก็เพราะว่าเวค่าร่มดีแบบนี้ล่ะบีมก็เลยมักอ่ะแถมยังตื่นเต้นเร้าใจอีกต่างหาก
เออ ขึ้นห้องเลยป่ะ
อืม
อีบีม เปิดประตูเดี๋ยวนี้ อีบีม อีเลี้ยงบ่เชื่อง
แม่
พวกมึงสองตัวออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้พวกอัปปี
มึงคิดว่ากูจะยอมไปง่ายๆติแล้วลูกชายของมึงอ่ะจะยอมให้กูไปอยู่ติ
ถ้ามันมึงมั่นใจคักเนาะถ้าลูกกูหัวมึงเฮ็ดแบบนี้นะมันก็บ่เอาดอก
โอ๊ย ลูกมึงน่ะมันโง่คือสิตายนี่
มึงอะล่ะฮังโง่ คนดีๆมีบ่มักไปมักคนซัวๆ
คนดีๆดีวะติ ดีแต่โง่นั่นล่ะแถมแม่งจืดชืดแบบนี้ไผสิไปเอาฮะที่กูเอามันน่ะกูแค่สงสารมันซื่อๆแล้วลูกมึงน่ะมันก็เสือฟังแต่กูที่ผ่านมามันเคยเสือฟังอย่างมึงบ่ล่ะ กับบอ โถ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  ช่างเป็นแม่ที่น่าสงสารเหลือเกินมีลูกลูกกับบอฮัก
อีลูกกะหรี่เอ้ย
มึงอย่ามาลามปามใส่แม่กูเด้อถ้าสิด่าก็ด่านะกู
อีบิม มึงกล้าตอบกู อีอัปปี
อยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่มันเรื่องอีหยังนี่
ก็อีบิมกับบักเว มันเอากันอยู่ทั้งห้องมึงแม่เห็นกับตา
ฮะ
แม่บอกมึงแล้วแม่นบอ ว่าอีบิมอ่ะมันบ่ได้หักมึงถ้ามันหักมึงอีหลีน่ะ มันคงบ่เฮ็ดแบบนี้มึงเสียแม่บ่
แม่ เศร้าใส่ลายบีมเขาได้แล้ว บีมเขาบ่มีวันเฮ็ดจังซั่นดอก แม่นบ่บีม
บักบอม บักบอม มึงก็หลงเขาคักแท้กูเลี้ยงมึงมาจนใหญ่ปานเนี่ยมึงก็บ่เสียกูแน่
แม่ เศร้าได้แล้ว แม่สิอคติหยังกับบีมเขานักหนาฮะผมเชื่อใจเขา
แต่กูแม่มึงเด้อ มึงสิบ่เสียฟังกูแน่ตี มึงสิเลือกมันหรือมึงสิเลือกกู เออ กูจะจำไว้จนฮอดมือตาย ว่ากูมีลูกจังมึง
บีม บอมขอโทษแทนแม่แล้วนำเด้อ บีมเป็นอีหยังหลายบ่
โห ถ้าสิดีปานเนี่ย บีม เวว่า เวถอยดีกว่า จริงๆแล้วอ่ะอ้ายก็ไม่ได้อยากเป็นชู้แบบนี้กับไผเด้
บ่ได้บีมบ่อนุญาตเวต้องอยู่กับบีม
บีม แล้วบอมล่ะบอมเฮ็ดดีนำบีมมาโดยตลอดอ่ะบอมเฮ็ดทุกอย่างก็เพื่อบีมเลยดิ
บอมก็ดีดีนั่นล่ะ แต่ว่าดีแบบเนี้ยบีมก็บ่เอาดอกมันบ่เร้าใจ
เออ อ้ายครับ อ้ายอ่ะอย่าว่าผมเลย จริงๆแล้วอ่ะผมก็อยู่ของผมซื่อๆเด้แต่ว่า เขาเลือกผมเอง
บีม แล้วบอมล่ะ บีมอย่าถิ่มบอมไปเลยนะ
โอ้ยรำคาญ
บีม บีม บีม
มาเด้อฮักแท้มันเจ้าสิลอยหลุดไปอยู่ทางใดให้โง่โค้งมาสู่คิงอยู่น้ำเนื้อน้ำโตอย่าเอาโอเที่ยวทลาไปทางไม่หน้าผาเก่ายังขาดผู้คอยเจ้าจะล่าลอยคันพ่อฮักแต่คักคักสิเฮ็ดดีนำสู่อย่างให้สมประสงค์ความคิดเข้าข้างทอโชคชะตาสิฮักไผก็บ่มีค่า
บี ม กลับมาก่อน บี ม
รู้ตนผู้บาดเจ็บได้